คลิปนี้จะพามาดูการคำนวณง่ายๆ ว่าถ้าเราไปเที่ยวในช่วงมาตรการเที่ยวดีมีคืน ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สิบห้า ธันวาหกแปด แล้วเนี่ย ได้รับใบกำกับมาเต็มเลย มีตั้งแต่ใบกำกับกระดาษ มีตั้งแต่ใบกำกับ e-Tax มีไปเที่ยวเมืองหลัก ไปเที่ยวเมืองรอง แบบเนี้ยมันจะแปลงกลับมาเป็นลดหย่อนอย่างไร แต่ขอหมายเหตุไว้นิดนึงว่าตัวเลขจากในคลิปนี้นะ มีที่มาจาก Q&A ของกรมสรรพากร ใครสนใจเข้าไปดาวน์โหลดที่ พี ดี เอฟ ไฟล์ของกรมสรรพากรได้เลย ทีนี้กลับมาดูกันว่าใบกำกับที่มีสมมุติว่าเป็นใบกำกับกระดาษเที่ยวเมืองรองที่ หกพัน บาท สอง ได้ใบกำกับ e-Tax มาเมืองรองเหมือนกันมูลค่า สี่พัน สาม ได้ใบกำกับเมืองหลักมาเป็นใบกระดาษ ห้าพัน บาท และสุดท้ายเป็นใบกำกับ e-Tax ที่ได้มาจากการเที่ยวเมืองหลัก เจ็ดพัน บาท สี่ใบนี้มาดูกันเลย ก็เรามาแยกข้อมูลนะออกเป็นสองกอง กองที่หนึ่งคือใบกำกับกระดาษ กองที่สองคือใบกำกับ e-Tax อย่างกองที่หนึ่งอ่ะเราก็จะดึงมาเป็นใบที่หนึ่ง หกพัน กับใบที่สาม ห้าพัน มันรวมกันเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ช้าก่อน โควต้าใบกำกับกระดาษใช้สิทธิ์ได้แค่หมื่นเดียว หมื่นแรก เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน ส่วนที่เกิน บ๊ายบาย ไปนู่นเลย ไม่ได้เอามาใช้ เหลือ หนึ่งหมื่น บาท แต่ทุกคนเราก็มาค้นดูในใบกำกับ พบว่าในใบกำกับกระดาษมีเมืองรองอยู่ หนึ่งใบ หกพัน บาท เขาบอกว่าให้ใช้สิทธิ์ได้ หนึ่งจุดห้า เท่า แปลว่าต้องบวกเพิ่มเข้าไปอ่ะ ศูนย์จุดห้า เท่า หกพัน คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สามพัน ดังนั้น หนึ่งหมื่น บวกด้วย สามพัน สิทธิ์จากกองกระดาษเกิดขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ จบแล้วนะกองกระดาษ ต่อไปกองที่สอง ใบกำกับ e-Tax หรือว่าใบกำกับอิเล็กทรอนิกส์ เราดึงใบที่สองมา สี่พัน ดึงใบที่สี่มา เจ็ดพัน รวมกันได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ทีนี้มันก็เกินหมื่นอีกเช่นกัน ก็ต้องตัดออกไป หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่น ทีนี้ก็ไปค้นดูว่าในใบกำกับ e-Tax นั้นน่ะมีเมืองรองไหมในกองนี้ สรุปมีหนึ่งใบ สี่พัน บาท เขาบอกว่าให้บวกเพิ่มเข้าไปอีก ศูนย์จุดห้า เท่า ก็เอา ศูนย์จุดห้า คูณด้วย สี่พัน เท่ากับ สองพัน บาท ดังนั้น หนึ่งหมื่น บวก สองพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่คือสิทธิ์จากกอง e-Tax ทุกคน ทีนี้ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือเอาสิทธิ์จากสองกองมาบวกกัน จากกระดาษเมื่อกี้คำนวณได้ หนึ่งหมื่นสามพัน จากกอง e-Tax คำนวณได้ หนึ่งหมื่นสองพัน รวมกันลดหย่อนเกิดขึ้น สองหมื่นห้าพัน บาท นี่แหละ คำนวณสิทธิ์ลดหย่อนเป็นกันแล้วทุกคน ก่อนจากไปแจนจะหมายเหตุสำคัญเอาไว้ว่า ถ้าได้ใบกำกับภาษีกระดาษมาแล้วได้ใบกำกับ e-Tax มาด้วย ให้แบ่งสองกองตามกติกา แต่ถ้าหากว่ามี e-Tax อย่างเดียว ใช้ได้เต็มคาราเบล สองหมื่น เลยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย